ของ MLM ของบริษัทแฟร์ดีก็คือขึ้นแล้วขึ้นเลยนะคะเราไม่ลงนะคะ ไม่ต้องมียอดรักษาตำแหน่งนะคะอันนี้ไม่ต้องนะคะ ซึ่งรูปแบบหลักเลยนะคะเราเลือกเป็นสมาชิกอย่างเดียวหรือเลือกเป็นผู้แนะนำและ ขยายทีมได้2อย่างนะคะ เราสามารถให้ลูกค้าเราเลือกหรือตัวแทนของเราที่สนใจอะค่ะเลือกว่าเขาจะเลือกแบบไหนนะคะเป็นสมาชิกก็คือซื้อรับส่วนลดไปนะคะเลือกเป็นผู้แนะนำและขยายโอเคอันเนี้ยเราสามารถสร้างรายได้ได้ที่แฟร์ดีได้เลยนะคะส่วนผลตอบแทนที่เป็นสมาชิกก็คือ1ได้ส่วนลดมาตรฐานได้ค่าแนะนำ 2% แล้วก็ได้ค่าบริหารสายงานด้วยดังนั้นผลประโยชน์ได้ทั้งหมดอยู่3ส่วนส่วนที่1รับเป็นส่วนลดเลยอันที่2แนะนำเข้ามาโดยรหัสลิงก์ของเราก็ได้ค่าแนะนำ3นะคะ เรามีตำแหน่งเราก็จะได้ค่าสายงานด้วยเช่นกันนะคะอันนี้เป็น ระดับนะคะก็คือเรื่องของ ผลตอบแทนนะคะ ในทุกๆเดือนนะคะ ค่าบริหารโทษทีค่ะผลตอบแทนนะคะค่าการตลาดอะค่ะนะคะจะไม่เท่ากันในแต่ละเดือนนะคะอย่างเดือนของเดือนเมษายนนะคะอย่างท่านไหนที่ในห้องนี้อยู่ในระดับ3นะคะถ้าขายอาริอันได้ตั้ง 18% นะคะ 18% นะคะตอนนี้มันมีบางท่านที่อยู่ในระดับ8ระดับ9เห็นไหมคะว่าได้ตั้ง 20.5 นะคะอันนี้ก็คือประเภท1นะคะประเภท1นะคะ แล้วอันนี้ประเภท2 2บวก3 3บวกนะคะเห็นไหมคะว่าถ้า คุณขายนะคะระดับ3นะคะถ้าคุณขายแอคซ่าที่เป็น2บวกกับ3บวกได้ถึง 27.3 ในเลเวล3นะคะแต่ถ้าเป็นสมาชิกเลเวล1อะค่ะ 22.3 นะคะก็เยอะอยู่นะคะ 22.3 นะคะอันนี้ประเภท2บวก2 2บวก3บวกแล้วก็ประเภท3นะคะส่วนตัวนี้นะคะ ประเภท2นะคะแต่เป็นมอเตอร์ไซค์นะคะมอเตอร์ไซค์อย่างที่บอกค่ะทุกบ้านยังไงก็ต้องมีรถอะนะคะมีมอเตอร์ไซค์ก็ได้นะคะมีรถยนต์เราก็ขายได้นะคะแต่ถ้าเป็นมอเตอร์ไซค์ก็จะมีของไพบูลย์ไทยวิวัฒน์ มีชับนะคะโทษทีค่ะมี2บริษัทไทยไพบูลย์นะคะไทยไพบูลย์กับไทยวิวัฒน์ไทยเหมือนกันนะคะไทยเหมือนกันนะคะที่เป็น2บวก3บวกตัวเลขก็ไม่ขี้เหร่เลยนะคะผลประโยชน์นะคะแต่ถ้าเป็นพรบที่เป็นภาคบังคับนะคะซึ่งภาคบังคับนะคะอย่างวิริยะยกตัวอย่างอย่างวิริยะตอนนี้นะคะได้ 10% แต่ถ้าคุณขายอินทระนะคะส่งงานผ่านอินทระ ออกกรมธรรม์พรบที่เป็นของอินทระนะคะได้ถึง30ถ้าอยู่ในเลเวล3นะคะได้จนถึง30เลยนะคะก็ไม่ขี้เหร่เลยนะคะในผลประโยชน์นะคะในเรื่องของตัวพรบ นะคะ อันนี้ดูนิดนึงนะคะ เวลาที่เราขายนะคะ มีแพ็กเกจที่ไม่สามารถรับค่าบริหาร ค่าตำแหน่งและค่าแนะนำนะคะ ดูนิดนึงนะคะ ได้เฉพาะค่าการตลาดอย่างเดียวนะคะ ค่าแนะนำไม่ได้อะไรไม่ได้เลยได้เฉพาะภาษาชาวบ้านได้แต่เฉพาะค่าคอมอย่างเดียวเนี่ยนะคะ แต่ถ้าเป็นของกรุงเทพบิ๊กไบค์นะคะรถหรูรถนำเข้าเนี่ยได้ 12.5 นะคะ อันนี้ถ้าเป็นของไทยวิวัฒน์ที่เป็นพวกรถใหญ่2บวก3บวกประเภท3ได้ 12.5 ไม่มีค่าตำแหน่งไม่มีอะไรเลยนะคะ ได้ตามนี้เพียวๆเลยนะคะ ฝากดูด้วยนะคะ เวลาที่เราจะขายว่า มันเหมาะกับตัวไหนผลประโยชน์ของเราเหมาะไหมนะคะ ทีนี้เรามาดูในระดับหนึ่งก็คือระดับสมาชิกนะคะปูเชื่อว่าบางท่านที่อยู่ในห้องนี้ก็เป็นระดับสมาชิกนะคะ งั้นระดับสมาชิกก็คือซื้อประกันให้กับตัวเองได้ในราคาสมาชิกนะคะ ให้ตัวเองได้ในราคาสมาชิกตลอดไปเลยนะคะ แล้วก็สามารถซื้อประกันให้บุคคลในครอบครัวนะคะทำไมจึงใช้คำว่าซื้อให้กับบุคคลในครอบครัวนะคะ เพราะว่าในระดับหนึ่งมันในระดับสมาชิกอะค่ะ มันยังไม่มีใบอนุญาต เราเลยไม่สามารถใช้คำว่าขายได้ เมื่อไหร่ก็ตามถ้าเราใช้คำว่าขายมันจะผิดกฎหมายทันทีเลยนะคะ ผิดกฎหมายทันทีเลย สามารถซื้อประกันให้กับบุคคลในครอบครัวที่เป็นนามสกุลเดียวกัน เพราะมันใช้คำว่าขายไม่ได้นะคะกฎอันเนี้ยจริงๆอ่ะเราก็อยากให้ทุกคนขายแหละนะคะ แต่ทีนี้กฎหมายมันบังคับเราไว้ เพราะว่าถ้าเกิดอะไรขึ้นนะคะบริษัทก็โดนปรับด้วยให้คนไม่มีใบอนุญาตไปขาย คุณก็โดนด้วยไม่มีใบอนุญาตแล้วไปกระทำการขายนะคะ คือเสียทั้งคู่นะคะ เราเลยต้องใช้คำว่าซื้อให้กับบุคคลในครอบครัวที่เป็นระดับหนึ่งนะคะ แนะนำบุคคลอื่นสมัครได้รับค่าแนะนำ 2% แต่ขณะที่คุณเป็นสมาชิกอะค่ะ คุณต้องการรายได้ได้ไหมได้นะคะ ก็คือแนะนำผ่านลิงก์ของคุณนะคะได้ 2% นะคะ แต่ถ้าคุณอยากสร้างทีมนะคะ คุณแนะนำนะคะ แนะนำคนที่มีรถแนะนำคนที่อยู่ในอาชีพนี้นะคะ ดังนั้นยอดขายนะคะ ก็คือยอดที่คุณซื้อในคนครอบครัวของคุณนะคะ ยอดส่วนตัวของคุณนะคะ กับคนในครอบครัว แล้วก็ยอดของคนแนะนำสะสมรวมกัน3เดือนนะคะ อยู่ที่ 150,000 เนี่ย เลื่อนระดับ2อัตโนมัติเลยนะคะ จะได้ระดับ2เลยนะคะ อันนี้ก็คือเราชวนคนเข้ามานะคะ ในคนที่เราชวนนั่นแหละนะคะ เราจะเก็บยอดไว้ให้ทั้งหมด3เดือนนะคะ ถ้ายอดที่คุณชวนเข้ามานะคะถึง 150,000 เราจะเลื่อนเป็นระดับ2โดยอัตโนมัติเลย คุณสามารถกดเลื่อนตัวเองได้ เดี๋ยวมาดูช่วงท้ายว่ากดตรงไหนในการเลื่อนตำแหน่ง นะคะ อันนี้ในรายได้ระดับหนึ่งยกตัวอย่างนะคะ ยกตัวอย่างนะคะ ซื้อนะคะ ประกันนะคะ ก็ได้ส่วนลดซื้อให้กับตัวเองนะคะก็ได้ส่วนลดนะคะอันนี้ยกตัวอย่าง 7,500 นะคะอันนี้ค่าส่งเสริมการตลาดอยู่ที่ 26.3 นะคะคุณได้ส่วนลดไปละ 1,972 บาท นะคะอันนี้คือแค่ระดับหนึ่งนะคะงั้นคนไหนนะคะ เราเห็นว่าเขามีสมาชิกเยอะเขามีรถหลายคันจับสมัครสมาชิกเลยค่ะเพื่อให้เขาได้ส่วนลดแต่คุณยังได้ค่าแนะนำนะคะแล้วก็ได้รับค่าแนะนำ 2% จากไหนนะคะยกตัวอย่างนะคะอันเนี้ย ป้าแกมีทั้งหมดอยู่3คนนะคะแล้ว3คนเนี้ยนะคะเป็นนักขายมืออาชีพด้วยนะคะทุกคนมียอดขายที่เป็นยอดส่วนตัวของตัวเองนะคะเราจะได้ 2% ของยอดส่วนตัวของเขานะคะก็คือ200 160 300เพราะว่า 2% นะคะเบ็ดเสร็จคุณแชร์ลิงก์ไปทั้งหมด3ลิงก์นะคะแล้ว3คนนี้ค่ะเป็นคนที่ทำงานอยู่ในธุรกิจประกันอยู่แล้วคุณได้เลยค่ะ660 บาท นะคะค่าแนะนำ 2% ถ้าเดือนถัดไปเขาขายคุณก็ยังได้ต่อนะคะดังนั้นค่าแนะนำ 2% ติดตัวคุณไปตลอดที่คุณอยู่ในอาชีพนี้แล้วก็อยู่กับบริษัทแฟร์ดีคุณได้แน่นอนนะคะแต่ถ้า3คนนี้นะคะ เขาไปทำยอดต่อนะคะ ซึ่งเขาก็จะได้ 2% นะคะแต่ยอดของ A B C Q R Z เนี่ยค่ะ ก็จะเป็นยอดสะสมที่ทำให้คุณนะคะขึ้นตำแหน่งในเลเวล2นะคะเห็นไหมคะว่าถ้าเราแนะนำคนที่ใช่ที่ถูกเวลาถูกคนนะคะเขาไปสร้างทีมของเขานะคะก็ถือว่ามันก็จะทำให้คุณนะคะมีโอกาสขึ้นในเลเวล2ด้วยเช่นกันถือว่ายอดสะสมเดือนนี้ละ 97,500 บาทเห็นไหมคะว่า คุณแนะนำมาแค่3คนแล้ว3คนเนี้ยไปแนะนำคนอื่นต่อมันก็เป็นยอดรวมที่ทำให้คุณปรับระดับด้วยเช่นกันนะคะแต่ถ้าคุณไปเจอคนที่มีบัตรอยู่แล้วนะคะ ไม่ต้องกลัวค่ะเพราะถ้ามีบัตรปุ๊บจะถูกคือเงื่อนไขของแฟร์ดีคือว่าถ้าคนไหนที่มีบัตรนะคะเขาจะได้รับระดับ3ทันทีเลยนะคะแต่ขณะเดียวกันพี่เหลี่ยมเนี่ยมีใบอนุญาตนะคะเราอะ จะได้ค่าแนะนำ 2% ของพี่เหลี่ยมเหมือนเดิมนะแต่ผลงานใต้สายของพี่เหลี่ยมเนี่ย เราจะไม่ได้รับค่าบริหารเพราะระดับ1เนี่ยยังไม่มีค่าบริหารนะคะแต่บริษัทก็คือเอาผลงานของพี่เหลี่ยมทั้งสายงานของเขาอะค่ะรวมขยุมให้กับคุณเพื่อให้ขึ้นเลเวล2ได้ด้วยเช่นกันนะคะนับผลงานให้นะคะนับผลงานให้นะคะแต่ว่าจะไม่ได้ค่าแนะโทษทีแต่จะไม่ได้ในเรื่องของค่าบริหารเพราะว่าระดับ1ยังไม่มีค่าบริหารอันนี้ยกตัวอย่างนะคะ ถ้าคุณอยู่ในระดับ1แล้วคุณไปชวนคนมานะคะ อย่างเดือนนี้ทั้งเดือนนะคะ 5 สัปดาห์เดือนแรก 2 3 4 5 นะคะชวนเพิ่มขึ้นนะคะอันนี้ยอดของคนที่คุณชวนเข้ามาเป็นสมาชิกนะคะคุณได้แล้วว่าค่ะ 2% นะคะงั้น 2% เบ็ดเสร็จเห็นไหมคะว่าคุณมีรายได้แล้วต่อเดือน 1,640 บาทเราชวนคนอยู่กี่คนนะคะ14 คนต่อเดือนนะคะได้แล้ว 1,640 บาทนะคะอันนี้คือเลเวล1เลเวล1สามารถสร้างรายได้ได้นะคะสามารถสร้างรายได้กับตัวเองได้นะคะในเลเวล1สามารถทำได้แล้วเพียงแค่คุณแชร์ลิงก์ของคุณนะคะให้เขาไปนะคะคุณก็ได้แล้วนะคะส่วนเลเวล2นะคะก็เหมือนกันนะคะซื้อได้ในราคาสมาชิกนะคะแล้วก็ซื้อให้กับบุคคลในครอบครัวที่เป็นนามสกุลเดียวกันนะคะได้รับค่าแนะนำ 2% เหมือนเดิมนะคะแต่พอเลเวล2มันจะมีค่าการตลาดนะคะ 4% เขาเรียกไม่โทษทีเขาเรียกค่าบริหาร 4% แล้วผลงานสามารถรวม3เดือน 300,000 นะคะปรับขึ้นในระดับ3แต่ระดับ3ติดตรงที่ว่าต้องมีบัตรในหน้านะคะต้องมีบัตรในหน้าอันนี้ยกตัวอย่างนะคะ รับส่วนลดถ้าซื้อเอง นะคะ 2% เหมือนเดิม นะ ค่าบริหารสายงานนะคะค่าบริหารสายงานของคุณนะคะ 4% แล้วก็ยอดสะสมขึ้นตำแหน่งงั้นค่าบริหารสายงาน 3,720 บาทมาจากไหนนะคะ3หนุ่ม3คนนี้ค่ะคุณได้ 2% อยู่แล้วกับพี่เหลี่ยมคุณได้ 2% นะคะส่วน3หนุ่มคนนี้เขาจะได้ 2% ของ ยอดนะคะยอดของทีมของเขาที่เขาอะค่ะแนะนำมานะคะแต่ยอดรวมเหล่านี้เป็นยอดรวมสะสมที่ให้คุณขึ้นตำแหน่งในเลเวล3แต่ต้องมีใบอนุญาตนะคะแต่เลเวล2เนี่ยเรามีค่าบริหารให้นะคะก็คือของเลเวล1ทั้งหมด3คนนี้นะคะทั้งหมดนี้อยู่ในเลเวล1นะคะถือว่าอยู่ใต้สายงานของคุณดังนั้นอยู่ใต้สายงานของคุณนะคะ เราจึงคิดเป็นผลงานก็คือ 18,000 15,000 6,000 9,000 12,000 11,000 10,000 เนี่ยค่ะนะคะคูณรวมกันคูณ 4% นี่คือค่าบริหารของคุณคุณได้2ต่อต่อที่1นะคะคือค่าแนะนำ 2% ก็คือ660และได้ค่าบริหารอีก 3,720 บาทดังนั้น660 บาทบวกด้วย 3,720 บาทนะคะเห็นไหมคะยังไม่มีใบอนุญาตเลเวล2ก็ได้ค่าบริหารแล้วนะคะได้ค่าบริหารแล้วนะคะงั้นอยากสร้างทีมนะคะอยู่เลเวล2ดันตัวเองเลเวล2อะค่ะได้ค่าบริหารแล้วยังไม่มีใบอนุญาตด้วยนะคะแล้วยอดสะสมขึ้นเลเวล3ด้วยเช่นกันนะคะอันนี้ยกตัวอย่างนะคะ ถ้าคุณอยู่ในเลเวล2นะคะ5คนเหมือนเดิมเมื่อกี้นะคะคุณได้ค่าบริหารเพิ่มอีก 4% เห็นไหมคะว่าจาก 1,940 บาทเมื่อสักครู่นี้เพิ่มเป็น 4,900 แล้ว นะคะง่ายๆเลยเพิ่มเป็น 4,900 แล้วนะคะเห็นไหมคะว่าเนี่ยค่ะแค่เลเวล2ไม่มีใบอนุญาตคุณยังได้ค่าบริหารเลยนะคะตั้ง 4,920 นะคะสามารถสร้าง Passive Income ได้เลยกับแฟร์ดีนะคะ โดยที่เรายังไม่มีใบอนุญาตแต่ถ้าเป็นเลเวล3นะคะเป็นผู้จัดการหน่วยอันนี้ต้องมีใบอนุญาตละนะคะก็เหมือนกับเลเวล2เมื่อสักครู่นี้แต่ค่าบริหารสายงานนะคะจะได้ 5% นะคะจะได้ 5% งั้นในผลงานทั้งหมดในทีมของคุณนะคะรวม 600,000 นะคะก็จะขึ้นในเลเวล4นะคะก็จะขึ้นในเลเวล4ทีนี้เรามาดูผลประโยชน์ของเลเวล3กันนะคะอันนี้นะคะ ซื้อให้กับตัวเองก็เอาส่วนลดไปเลย นะคะเอาส่วนลดไปเลยก็คืออย่างเบี้ย 7,500 เนี่ยเรามีค่าการตลาดนะคะแล้วก็ค่าบริหารรวมเบ็ดเสร็จก็คืออยู่ที่ 31.3 นะคะเราต้องไปดูว่าเดือนนี้ค่าการตลาดอยู่ที่เท่าไหร่นะคะงั้นถ้าเราขายเองนะคะเราอยู่ในเลเวล3นี่เราก็ต้องไปดูว่าค่าบริหารของเลเวล3เนี่ยค่าการตลาดของเลเวล3อ่ะอยู่ที่เท่าไหร่นะคะเห็นไหมคะว่าถ้าขายเอง 40,000 นะคะยอดขาย 40,000 เนี่ย ได้ไปแล้วค่ะ 14,000 นะคะ520 บาท นะคะยิ่งสูงรายได้ยิ่งเยอะนะคะยิ่งเยอะนะคะทีนี้เรามาพูดถึงในเรื่องของ ค่าแนะนำนะคะค่าแนะนำเราจะได้เฉพาะโทษทีนะคะค่าแนะนำเราจะได้เฉพาะสายตรงนะคะก็คือพี่เหลี่ยมแล้วก็ ABC คนนี้นะคะอันเนี้ยเราได้สายตรงเท่านั้นที่เป็นค่าแนะนำนะคะแต่ทีนี้เรามาดูในเรื่องของค่าบริหารนะคะยกตัวอย่างนะคะอันนี้ป้าเคแล้วกันนะคะ A นะคะเราได้ 2% จาก A ค่าแนะนำ 2% แต่ทีนี้ทีมของ A เนี่ยนะคะ A ยังอยู่เลเวล1ดังนั้นเลเวล1อะค่ะยังไม่มีค่าตำแหน่งนะคะไม่มีค่าตำแหน่งนะคะค่าตำแหน่งยังเป็น0แต่ว่า A เนี่ยนะคะขายอะยอดส่วนตัวคือ 10,000 นะคะป้า K ก็จะได้ 2% ของ 10,000 แต่ทีนี้ A อะค่ะเขาไปแนะนำเพื่อจะสร้างทีมงั้นทีมของ A นะคะรวมกันเราเรียกว่าถ้าพูดถึง MLM ก็คือ A คือชั้นลูกนะคะ หัวเขียว3คนเนี่ยคือชั้นหลาน นะคะ ดังนั้นเนี่ยค่าบริหารที่จะได้นะคะก็คือเอาค่าตำแหน่ง ของ ป้าเคลบด้วยค่าตำแหน่ง ของใน A ดังนั้นป้าเคค่าตำแหน่งของแกได้ 5% แต่ A ค่าตำแหน่งยังเป็น0เพราะว่ายังไม่มีค่าตำแหน่งนะคะก็5ลบ0เท่ากับ5นั้นยอดขายของสาย A ทั้งหมดนะคะก็คือ 400,000 ก็เอา 400,000 คูณ 5% นะคะอันนี้คือยอดขายของทีม A นะคะยอดขายของทีม A นะคะทีนี้มาดูยอดขายของทีม B นะคะ B นะคะ ยอด 10,000 เหมือนกัน เราก็จะได้ 2% ของ 10,000 แต่ทีนี้เนี่ยมันจะมีค่าตำแหน่งของ B B อยู่ในเลเวล 2 4% ดังนั้นยอดตำแหน่งค่าตำแหน่งของ K ตำแหน่ง 3 ลบด้วยตำแหน่ง 2 นะคะ ซึ่ง 2 ได้ 4% นะคะ แล้วส่วน 3 อ่ะได้ 5% 5 ลบ 4 ก็คือ 1 ดังนั้นป้า K จะได้ 1% ของทีมขายทั้งหมดของ B นะคะ ของ B นะคะงั้นเนี่ยผมสั้น 3 คนนี้นะคะ ถือว่าอยู่ในเลเวล 1 B อยู่ในเลเวล 2 นะคะงั้นเราจะได้ค่าบริหารของ B นะคะ อยู่ที่ 1% นะคะ ยอดขายทั้งทีมของ B อยู่ที่ 1% นะคะ ส่วน C ก็อยู่ในเลเวล 2 เช่นกันนะคะ ก็คือ 5 ลบ 4 ก็ได้ 1% ของ 300,000 นะคะ ส่วนเหลี่ยมขึ้นไปเป็น 5 แล้ว เพราะว่าป้าก็ยังอยู่เลเวล 3 อยู่เลย อันนี้ขึ้นไปเลเวล 5 นะคะ เราก็จะได้ค่าแนะนำเหมือนเดิมนะคะ ต่อให้ตำแหน่งเขาสูงขึ้น แต่เราเป็นคนแนะนำยังไงเราได้ค่าแนะนำเหมือนเดิมนะคะ แต่เราจะไม่ได้ผลงานใต้สายของ พี่เหลี่ยมเท่านั้นเอง เห็นไหมคะว่าค่าสายงานได้แล้วค่ะ 25,000 25,000 มาจากไหน มาจากทีม A นะคะ ทีม A อยู่ได้ 5% ทีม B ได้ 1% แล้วก็ทีม C ก็ได้ 1% นะคะ ถามว่าเรารู้จักใต้สายงานของ C ของ ABC ไหม ไม่ แค่รู้จักแค่ ABC เราหาคนที่ถูกที่ถูกเวลาถูกชั่วโมงนะคะ เขาทำงานปุ๊บเราได้ทันทีเลยนะคะ อันนี้ที่สำคัญคือทั้งหมดทำให้รวมตำแหน่งเพื่อให้เราสะสมขึ้นในเลเวล 4 ด้วยเช่นกันนะคะ ซึ่งเราหาแค่ 3 หาคนที่มันใช่ตั้งแต่แรก มันถูกต้องตั้งแต่แรกนะคะ เมื่อไหร่ก็ตามที่มันใช่ มันถูกต้องตั้งแต่แรกอะค่ะ มันจะทำงานของมันเองโดยอัตโนมัตินะคะ มันทำงานของมันเองโดยอัตโนมัติ งั้น ถ้าเราจะสร้างทีมนะคะ อย่างพี่ดาจะสร้างทีมอะค่ะ หาคนที่เป็นคนทำงานใช่ตั้งแต่แรกเราจะไม่เหนื่อย แล้วเขาจะสร้างทีมของเขาด้วยตัวของเขาเองนะคะ หน้าที่เราคือป้อนข้อมูลนะคะ ในสิ่งที่เป็นแพลตฟอร์มของบริษัท เป็นสิ่งที่ข้อมูลที่เขาควรจะได้รับ เพื่อให้เขาทำงานง่ายมากขึ้น เท่านั้นเองเรา support เพียงแค่ข้อมูลถ้าเราหาคนที่ใช่ตั้งแต่แรกนะคะ ตั้งแต่แรกนะคะ อันนี้จะให้ดูภาพที่มันเห็นภาพชัดๆอีกภาพหนึ่งนะคะ ก็คือเช่นคนนี้นะคะ อยู่ในเลเวล 4 ได้ค่าบริหารเนี่ย 5.5 ดังนั้นเนี่ยเราก็จะมีสายงานของเราก็คืออยู่ในเลเวล 3 เลเวล 3 เนี่ยได้ 5 ดังนั้น 5.5 ลบ 5 เราจะได้ค่าบริหารของสาย คนนี้ค่ะ 0.5 นะคะเราได้จากเขาอ่ะคือ 0.5 ในใต้สายงานของเขาทั้งหมดอะค่ะเราได้อยู่ที่ 0.5 ขณะเดียวกันนะคะเลเวล3เขาก็จะต้องมีคนที่ต่ำกว่าเขาก็คือเลเวล2ทีนี้เขาก็จะได้ 1% เพราะว่า5ลบ4ก็ได้ 1% เหมือนภาพเมื่อสักครู่นี้นะคะแต่ถ้าสมมติว่าวันนี้ เราอะค่ะ ได้เลเวล2นะคะเราอยู่เลเวล4เราได้เลเวล2ดังนั้นใต้สายของเลเวล2ทั้งหมดเลยคุณได้ละ 1.5 เพราะว่า 5.5 ลบ4นะคะลบ4นะคะแต่ถ้าเราอยู่เลเวล2นะตอนนี้บางท่านอาจจะอยู่เลเวล2นะคะเราไปหาเลเวล1เราก็จะได้ 4% เห็นไหมคะว่า1มา2เนี่ยได้ตั้ง 4% นะคะได้ตั้ง 4% นะคะแต่ถ้าสมมติตอนนี้เราอยู่เลเวล3เลเวล4เราหาเลเวล1ถ้าเราอยู่เลเวล4เราหาเลเวล1เห็นไหมคะว่าเราได้ 5.5 แต่ถ้าเราอยู่4เราไปหา1ตัวเนี้ยนะคะเราได้เต็มเลยคือ 5.5 แต่ถ้าเราไปหา2เราได้ละนะคะคือ 1.5 ได้ทุกเลเวลเลยนะคะอันนี้ข้อดีของการสร้างแผนการตลาดแบบ MLM นะคะเราจึงได้หลายๆชั้นนะคะแล้วฐานที่มั่นคงถ้าเราหาคนใช้ตั้งแต่แรกฐานมันจะมั่นคงตั้งแต่แรกนะคะอันนี้ยกตัวอย่างนะคะของเลเวล1 2 3นะคะเห็นไหมคะว่าผลประโยชน์ต่างกันแค่เลเวล3มีใบอนุญาตนะคะได้ละ 5,740 บาท นะคะอันนี้นะคะ ได้ 5% นะคะถ้าเลเวล2 4% ได้ 4,900 ต่างกันนิดเดียวเองเลเวล4โทษทีเลเวล2กับเลเวล3ต่างกันนิดเดียวนะคะต่างกันไม่ถึงพันนะคะเห็นไหมคะว่าจริงๆแล้วว่าการที่เรามาอยู่กับแฟร์ดีค่ะคุณสามารถสร้างรายได้ตั้งแต่เลเวล2ได้เลยนะคะสร้างตั้งแต่เลเวล2ได้เลยนะคะอันนี้ตัวอย่างเฉพาะพูดถึง ค่าแนะนำนะคะสายงานโดยตรงของคุณนะคะอันนี้ยกตัวอย่างในอนาคตข้างหน้าเนี่ยถ้าเราขายและขยายนั้นหัวใจของการทำธุรกิจมี2อย่างขายและขยายนะคะถ้าเรามีลูกทีมนะคะ เลเวล1เนี่ยนะคะถ้าเราแนะนำ30คนนะคะเห็นไหมคะว่าถ้าเขามียอดขายได้ละ 5,700 ต่อเดือนค่ะแต่ถ้าเราอยู่เลเวล3นะคะเรา นักสร้างอะค่ะเราเป็นนักสร้างเนี่ยนะคะค่าสายงานเราได้ 5% ค่าแนะนำอีก 2% อันนี้สายงานโดยตรงของคุณเลยนะคะถ้าคุณมี80คนอ่ะคุณได้แล้วค่ะ 56,000 นะคะยิ่งทำนานยิ่งแนะนำเยอะคุณก็จะได้เยอะนะคะหัวใจมีอยู่2ข้ออย่างที่บอกขาย นะคะเพื่อได้ผลประโยชน์เพิ่มมากขึ้นและขยายนะคะมี2ประโยคนะคะสำหรับการทำธุรกิจแบบ MLM นะคะส่วนการจ่ายผลประโยชน์นะคะก็คือเราหักหน้าที่จ่ายได้เลยนะคะแล้วก็ ในกรณีรับเป็นเงินสดเราก็โอนเฉพาะยอดที่ต้องโอนให้กับบริษัทเท่านั้นเองที่เหลือเราเก็บไว้ได้เลยนะคะถ้ารับเบี้ยเต็มก็จะได้วันพฤหัสของเดือนถัดไปเช่นได้รับเป็นเช็คตัดผ่านบัตรเครดิตอย่างเงี้ยค่ะได้รับในวันพฤหัสของวันของสัปดาห์ถัดไปนะคะส่วนค่าส่งเสริมการตลาดต่างๆนะคะค่าเช่นค่าแนะนำ 2% นะคะค่าโปรโมชั่นอะไรต่างๆพวกนี้ค่ะจะได้ในวันพฤหัสที่3ของเดือนถัดไปนะคะแต่ผลประโยชน์ของบริษัทจะถูกคำนวณถือเป็นรายได้แล้วก็ต้องถูกหักภาษีนะที่จ่ายด้วยนะคะอันนี้สำคัญก็คือการแจ้งปรับระดับนะคะถ้า ของคุณถึงแล้วนะคะคุณสามารถแจ้งปรับระดับได้ด้วยตัวเองไม่ต้องรอให้บริษัทปรับให้เราสามารถปรับได้นะคะเราสามารถปรับได้นะคะแล้วก็อันนี้สำคัญนะคะก็คือกระดุมเม็ดแรกของคุณนะคะก็คือการแชร์นะคะ นี่ตรงนี้นะคะแชร์ลิงก์ของคุณนะคะให้กับคนที่ใช่นะคะถูกที่ถูกเวลายังไงมันก็โตถ้ามันใช่ตั้งแต่แรกดังนั้นคุณนะคะจะเดินทิศทางไหนคุณจะมีรายได้เท่าไหร่มันอยู่ตรงไหนมันอยู่คือกระดุมเม็ดแรกก็คือเม็ดนี้ที่คุณแชร์คนที่มันใช่คนที่อยู่ในวงการยังไงมันก็โตนะคะแต่ถ้าคุณแชร์ให้กับคนที่เป็นแม่บ้านนะคะคุณได้ปีละครั้งแต่ถ้าคุณแชร์คนที่อยู่ในธุรกิจคุณจะได้ทุกๆเดือนนะคะอันนี้ในเรื่องของการแชร์ลิงก์ของคุณนะคะอันนี้ย้ำเตือนอีกครั้งหนึ่งสำหรับแฟร์ดีนะคะมั่นใจได้เลยค่ะนะคะแฟร์ดีไม่ติดต่อลูกค้าของคุณอ่ะ 100% อันนี้ผู้การันตีด้วยคนหนึ่งนะคะสร้างรายได้กับ เขาเรียกว่าสร้างมูลค่าทรัพย์สินเป็นมรดกของคุณนะคะให้กับลูกหลานของคุณได้ที่แฟร์ดีเลยนะคะซึ่งรายได้ตรงนี้นะคะไม่มีขีดจำกัดไม่มีเพดาน